รอให้หิวข้าวก่อนค่อยทำนาจะได้กินเมื่อไหร่ รอให้กระหายน้ำก่อนค่อยขุดบ่อจะทันหรือ อย่ารอให้มีปัญหาก่อนแล้วค่อยคิดแก้ไข จงตั้งตนไว้ให้ชอบอยู่ทุกเมื่อ ฝึกฝนตนอยู่เสมอ ทำความดีไม่ทอดธุระ เรียนธรรมะอย่าแช่เชือน ปฏิบัติอย่าท้อถอย ขัดเกลาจิตอย่าคิดล้มเลิก สร้างบุญกุศลตลอดเวลา รักษาไตรสรณคมอย่าให้เศร้าหมอง ขวนขวายฟังธรรม และให้ธรรมเป็นทาน บูชาคนดีเคารพบัณฑิต รู้จักคบกัลยาณมิตร หลีกเว้นคนพาล ชีวิตจิตใจจะไร้ปัญหา จะประสบความเจริญในกาลทุกเมื่อ
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม